สวัสดีครับพี่น้องครับ อาร์ท อีสานล้าน% ครับผม
ปลากด หน่อไม้ส้มครับ พริก หัวหอม ปลากดครับ ครับ หน่อไม้ส้ม นี่ผัก ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด ต้นหอมครับ หอมแดง ผักชีลาว ผักอีตู่ครับ เครื่องปรุงครับ ก่อนอื่นมาครับ ตำบักพริกก่อนครับ เอาพริกแห้งใส่นำครับ เพิ่มสีสันครับ ประมาณนี้ครับ ครับ แหลกแล้วครับ หม้อนะครับ ผมใส่ปลาเลยครับ แล้วผมสิใส่พริกโขลกไว้ครับ หอมหัวแดงครับ หัวแดงใส่ หอมหัวแดงใส่นำครับ ตำบ่ต้องแหลกหลายครับ ตัวนี้ ครับ ประมาณนี้ครับ หม้อเลยครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้ครับ กับข่าครับ ข่าอ่อนครับ ใส่ในหม้อเลยครับ ตะไคร้ครับ ทุบจักหน่อยครับ ใส่หม้อเลยครับ บางคนก็ตำใส่นำกันกับบักพริกครับ ผมเอา หน่อไม้ใส่เลยครับ สูตรของผมเองครับ ปรุงเลยครับ นี่ครับตามด้วยผงชูรสครับ สองน้อยๆ ด้วยรสดีหรือผงปรุงรสจักหน่อยครับ ใส่หลายเดี๋ยวมันเค็มครับ ด้วยปลาร้า สองช้อนครับ พอกันครับ หลังจากนั้น ขึ้นเลยครับ ตั้งหม้อเลยครับ จุดไฟเลยครับ ตั้งหม้อ ข้นครับผม กวนเข้ากันครับ เริ่มฟดแล้วครับ ใส่พริกแห้งครับเบื้องสีนะครับมันสีออกแดงๆครับ ปลาลายโคตรบ่อนี่ ปลา3ตัวครับ ทาจักหน่อยครับวันนี้ก็เอาน้ำใส่ครับ ปลาเริ่มแข็งแล้วครับ น้ำใส่เลยครับวันนี้ น้ำล้างครกครับ น้ำใส่พอประมาณ อันนี้พอก่อนครับ ครับน้ำมันสิออกสีแดงๆครับ พริกแห้งครับ ปลาก็ได้ครับไก่ก็คือกันครับ สูตรนี้ครับ รอให้น้ำเดือดครับ ปิดฝาไปก่อนครับ ได้ที่แล้วครับเปิดเบิ้งครับ ครับ กดแล้วครับ เบิ้ง ปลาเฮาก็สิเริ่มเปื่อยแล้วครับ ซีมเบิ้งครับบัดนี้ น้ำปลานิดนึงครับ น้ำปลานะครับ ปลาหน่อไม้ครับ บ่เข้มครับ เพิ่มรสดีอีกหน่อยนึงครับ พอ ซีมมึงไหมครับอันนี้ พอดีแล้วครับ มาเอา พริกครับ พริกหน่วยครับลงไปครับ ใบมะกรูดครับ ต้นมัน <coughs> ปลาก็เริ่มเปื่อยแล้วครับ ครับ ปรุงรสได้แล้ว ปิดไปอีกหน่อยนึงครับ ครับ น้ำพอดีสด พอได้แล้วครับใส่ต้นหอมนะครับ ต้นหอมกับหอม กับผักซี่ครับ เอายีตู้ไว้ที่หลังครับ คนมันเข้ากันมา คนแห้งนะครับเดี๋ยวปลาสิ เปื่อยครับ ตอนปลาครับ พอแล้วครับบัดนี้ ใส่ผักอีตูเลยครับ ดูเลย ครับ นี่ เรียบร้อยครับปิดไฟเลยครับ ครับถ้าเบิ่งตักใส่ถ้วยครับหน้าตาสิออกมาเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ หน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้ครับ แจ่วปลาแดกพริกดิบครับ แจ่วปลาแดกผักครับ ครับ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มครับ ฝาก กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นำเด้อครับ อาร์ท อีสานล้าน% ครับผม มาครับ ขอทำการบัดนี้ สำหรับครับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ